วันนี้ที่จังหวัดสงขลา พลเอก ดาว์พงษ์รัตนสุวรรณองคมนตรี ติดตามและตรวจเยี่ยมผลการดำเนินงานของมหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลา ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อรับฟังการบรรยายสรุปประเด็นการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์การพัฒนาท้องถิ่น ตามบทบาทภารกิจของมหาวิทยาลัย โดยตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้ดำเนินงานด้านการพัฒนาท้องถิ่น ทั้งด้านเศรษฐกิจ สังคม สิ่งแวดล้อมและการศึกษา จำนวน สามร้อยเอ็ด โครงการ ในพื้นที่ เจ็ดสิบ หมู่บ้านของจังหวัดสงขลา พัทลุง และสตูล และอยู่ระหว่างดำเนินการในปีนี้อีก แปดสิบสอง โครงการ ในพื้นที่ ยี่สิบเอ็ด หมู่บ้าน ซึ่งเป็นการพัฒนาเชิงพื้นที่แบบต่อเนื่อง สิบแปด หมู่บ้าน และเปิดพื้นที่พัฒนาใหม่ สาม หมู่บ้าน นอกจากนี้ยังได้ติดตามกิจกรรมการพัฒนา Soft Skill ด้วยกระบวนการวิศวกรสังคม ซึ่งเป็นการเรียนรู้แบบลงมือปฏิบัติจริงในพื้นที่ชุมชน เพื่อบ่มเพาะให้นักศึกษามีทักษะชีวิตที่จำเป็นในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด และในช่วงบ่ายได้ร่วมแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับกลุ่มผู้นำนักศึกษาในส่วนที่เกี่ยวข้องกับการดำเนินกิจกรรมโครงการต่างๆ เพื่อยกระดับศักยภาพนักศึกษา ก่อให้เกิดความสามัคคีและความภาคภูมิใจในอัตลักษณ์ของราชภัฏ ต่อจากนั้นในตอนบ่าย องคมนตรีและคณะเดินทางลงพื้นที่ไปยังวัดแหลมพ้อ ตำบลเกาะยอ อำเภอเมืองจังหวัดสงขลา เพื่อเยี่ยมชมโครงการพัฒนาท้องถิ่นของมหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลา ประกอบด้วย โครงการยกระดับมาตรฐานผลิตภัณฑ์ชุมชน เพื่อขยายตลาดภูมิปัญญา โครงการการพัฒนาคุณภาพชีวิตชุมชนด้วยเทคโนโลยีและนวัตกรรม โครงการการท่องเที่ยววิถีชุมชน และโครงการการยกระดับเศรษฐกิจฐานรากด้วยเกษตรพอเพียง